ค่ะส่วนอีกสองวันข้างหน้าที่มีการคาดการณ์ว่าน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจะขึ้นสูงนะคะเนื่องจากว่าน้ำเหนือหลากแล้วก็น้ำทะเลหนุนสูงด้วยทางกทมก็บอกว่าสามารถที่จะรับมือได้นะคะเนื่องจากว่าระดับน้ำยังอยู่ต่ำกว่าแนวเขื่อนป้องกันน้ำท่วมค่ะแต่สิ่งที่เป็นห่วงก็คือชุมชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำ ยี่สิบเจ็ด ชุมชนที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำที่อาจจะได้รับผลกระทบนี้นะคะส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดสุโขทัยค่ะขณะนี้น้ำจากอ่างเก็บน้ำทุ่งทะเลหลวงซึ่งเป็นแก้มลิงแห่งเดียวของจังหวัดมีปริมาณน้ำเกินความจุของอ่างแล้วนะคะแล้วก็ไหลเข้าท่วมพื้นที่อำเภอเมืองสุโขทัยขณะที่บางพื้นที่ในตำบลสามหมื่นอำเภอเมืองถูกน้ำท่วมมาแล้วถึงสี่ครั้งในรอบแปดเดือนติดตามการรายงานจากคุณชาติพัฒนกุลการกิจรายงานสดจากอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยค่ะคุณชาติเชิญค่ะ
ขอบคุณมากครับแม้ว่าระดับน้ำในแม่น้ำยมในอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยจะลดลงไปบ้างนะครับแต่น้ำที่เอ่อล้นออกมาจากทุ่งทะเลหลวงนั้นนะครับยังคงไหลเข้าท่วมในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยถนนเข้ามุ่งหน้าสู่ตัวเมืองสุโขทัยนะครับถนนทั้งสองสายบางจุดถูกน้ำท่วมครับขณะเดียวกันชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นก็ต่างนำกระสอบทรายมาป้องกันเพื่อป้องกันน้ำไหลเข้าท่วมในตัวบ้าน น้ำที่เอ่อล้นออกมาจากอ่างเก็บน้ำทุ่งทะเลหลวงได้ไหลเข้าท่วมถนนจรดวิถีทองซึ่งเป็นเส้นทางเข้าตัวเมืองจังหวัดสุโขทัยระดับน้ำในขณะนี้กำลังเพิ่มขึ้น ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรถนนทั้งฝั่งขาเข้าและขาออกถูกน้ำท่วม ระดับน้ำที่กำลังเพิ่มสูงขึ้นในขณะนี้นะครับทำให้ชาวบ้านชุมชนบ้านกล้วยหมู่สิบสองตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองนำกระสอบทรายมาวางกั้นน้ำเพื่อป้องกันน้ำไหลเข้าท่วมในตัวบ้าน
เอ่อมาถึงจุด ตรงนี้นะครับเมื่อประมาณเมื่อคืนนี้ประมาณเที่ยงคืนครับ เอ่อทาง เทศบาลนะครับก็แจ้งเตือนก่อนล่วงหน้าประมาณสองวัน นะครับแล้วก็เอ่อให้กระสอบทรายกับทรายมานะครับแล้วก็ทางชาวบ้านก็ช่วยกันกรอกแล้วก็ทำแนวกั้นน้ำนะครับ
แม้ว่าระดับน้ำในแม่น้ำยมในเขตเทศบาลเมืองสุโขทัยลดลงไปบ้างนะครับแต่ระดับน้ำยังคงท่วมสูงโดยเฉพาะบริเวณใต้สะพานพระร่วงนะครับมีซากกิ่งไม้และท่อนไม้พัดถมขวางทางน้ำเป็นกองใหญ่ทำให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายช่างโยธาเทศบาลเมืองสุโขทัยเร่งจำกัดเพื่อเปิดช่องทางให้น้ำระบายได้ทันนะครับหากน้ำเหนือไหลมาสมทบในพื้นที่อีก
ก็เศษสวะมันเริ่มสะสมครับท้ายสะพานพระร่วง ก็มันจะทำให้ เศษสวะที่จะมาจากทางเหนือมากกว่านี้มันจะไปอั้นสะพานทางฝั่งเหนือแล้วจะทำให้ ตันน้ำครับน้ำจะไหลไม่สะดวก แต่จริงๆแล้วถ้า น้ำลดมันก็จะไปได้สะดวกของมันเองครับ
ตอนนี้คือว่า ส่วนระดับน้ำที่จุด วาย สี่ หน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะครับช่วงเวลา เจ็ดนาฬิการะดับน้ำในแม่น้ำยมอยู่ที่ หกเมตรหกสิบสี่เซนติเมตรนะครับขณะที่จุดวิกฤตอยู่ที่ เจ็ดเมตรสี่สิบห้าเซนติเมตรและเมื่อตรวจสอบระดับน้ำเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับพบว่าในขณะนี้ระดับน้ำลดลงอยู่ที่ หกเมตรห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรแล้วครับ ผนังกั้นน้ำบริเวณแม่น้ำยมที่ตำบลปากพระอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยที่พังเสียหายยาวกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับได้สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่บ้าน สามหมื่น มีบ้านกว่า แปดสิบ หลังกำลังได้รับผลกระทบนะครับส่วนชาวบ้านที่ไม่ได้รับผลกระทบนั้นก็ต่างมารวมตัวกันตั้งเต็นท์ทำอาหารเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมติดตามรายงานจากคุณอาทิตยาวิชิตานุรักษ์
แกงส้มผักรวมเป็นอาหารกลางวันที่กลุ่มแม่บ้านในตำบลปากพระอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยช่วยกันปรุงขึ้นเพื่อนำไปแจกจ่ายช่วยเหลือชาวบ้านในสามหมู่บ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัย โดยเฉพาะบ้านสามหมื่นซึ่งแม่น้ำยมไหลเข้าท่วมเส้นทางเข้าออกและบริเวณโดยรอบจนมีสภาพคล้ายกับเกาะกลางน้ำ กว่าสัปดาห์แล้วที่ชาวบ้านรวมตัวช่วยเหลือกันเองโดยได้รับการสนับสนุนจากอบต.และทางจังหวัดจัดหาอุปกรณ์และวัตถุดิบในการประกอบอาหารสำหรับมื้อกลางวันและมื้อเย็น ตอนนี้นะคะกลุ่มแม่บ้านก็ได้ปรุงอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ในขณะนี้กำลังบรรจุถุงเพื่อที่จะเตรียมนำไปช่วยชาวบ้าน สามหมื่น ที่อยู่ด้านในนี้นะคะจำนวน แปดสิบสาม ครอบครัวด้วยกันค่ะ อาหารที่ปรุงสำเร็จแล้วจะถูกลำเลียงลงเรือเพื่อเตรียมออกแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่เดินทางออกมารับความช่วยเหลือได้ยากลำบาก
ก็เพื่อเพื่อความอยู่รอดแล้วก็เพื่อความแบบเห็นเห็นความมีน้ำใจความร่วมแรงร่วมใจกันเนาะคือถึงแม้ว่าจะเป็นกลุ่มเล็กๆอะค่ะแต่เขาก็คือคนในตำบลของเราเราก็ต้องช่วยเหลือกันนะคะเพื่อให้เขามีกำลังใจอะค่ะอย่างน้อยคือเนี่ยค่ะที่เนี่ยค่ะจะน้ำท่วมหลายรอบมากตลอดเลยทำนากันก็เสียหายเยอะมากอะค่ะพื้นที่ผืนน้ำทั้งหมดที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นพื้นนาทั้งหมดเลย ค่ะเราก็แสดงความมีน้ำใจต่อกันเนาะทำให้มีกำลังใจเพิ่มขึ้นนะคะ
บ้านสามหมื่นตั้งอยู่บนที่ราบลุ่มใกล้แม่น้ำยมปีนี้ถูกน้ำท่วมมาแล้วสี่ครั้งเนื่องจากผนังกั้นน้ำริมตลิ่งทรุดตัวกระแสน้ำจึงพัดเข้าท่วมหมู่บ้านอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะบ้านหลังนี้ซึ่งอยู่บนทางน้ำไหลผ่านเจ้าของบ้านจึงกลัวว่ากระแสน้ำจะซัดบ้านชำรุด
ก็กลัวบ้านจะพังอะสิกลางคืนน้ำแรงเนี่ยนอนไม่หลับอ่ะ คืนจะนอนแค่ตีหนึ่งตีสองนี่ไม่นอนไม่หลับแล้ว เพราะน้ำมันดำ
ปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งทำให้ชาวบ้านที่นี่ต้องการให้หน่วยงานภาครัฐเร่งเข้ามาช่วยเหลือโดยการสร้างแหล่งกักเก็บน้ำเพิ่มเติมและซ่อมแซมพนังกั้นน้ำริมตลิ่งให้แข็งแรงเพื่อป้องกันกระแสน้ำไหลเข้าท่วม
จะเป็นเพราะคันแม่น้ำริมน้ำยมของแต่ละหมู่มันมันล่อแหลมมากเลย ตอนนี้ที่พังก็ประมาณห้าสิบเมตร แล้วก็น้ำพอออกจากแม่น้ำยมปั๊บก็จะเต็มออกมาทางนี้เต็มๆเลย ครับผม จะสองปีติดต่อกันมาแล้ว ครับแล้วก็จะโดนแบบนี้ทั้งสองปี ไร่นาชาวบ้านเสียหายหมดเลยครับ
ตำบลปากพระเป็นจุดรองรับน้ำของอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยมีพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมแล้วสามหมู่บ้านจากทั้งหมดหกหมู่บ้าน ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนกว่าห้าร้อยครอบครัว และพื้นที่การเกษตรเสียหายหลายพันไร่ เหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้นับเป็นครั้งที่สี่ในรอบแปดเดือนแม้แต่ละครั้งจะสร้างความสูญเสียให้กับทรัพย์สินจำนวนมาก แต่ชาวบ้านก็ร่วมมือกันช่วยเหลือตัวเองโดยไม่รอคอยความช่วยเหลือจากภาครัฐเพียงอย่างเดียว อาทิตยาวิชิตานุรักษ์ ThaiPBS รายงาน
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอศรีสำโรงอำเภอสวรรคโลกนะครับแม้ว่าระดับน้ำจะลดลงไปบ้างแต่บางจุดบางพื้นที่น้ำยังคงท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรนะครับขณะที่สถานการณ์น้ำท่วมอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยก็ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับเนื่องจากมีการคาดการณ์ของเจ้าหน้าที่กรมชลประทานจังหวัดสุโขทัยว่าในค่ำคืนนี้นะครับระดับน้ำในแม่น้ำยมจะสูงสุด
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณชาติคะ
ขณะที่การค้นหาผู้สูญหายอีกหนึ่งคนจากเหตุดินโคลนถล่มที่บ้านแม่ปู่ทาจังหวัดแม่ฮ่องสอนยุติลงแล้วนะคะหลังจากที่ญาติเชื่อว่าผู้สูญหายเสียชีวิตไปแล้วและอาจถูกกระแสน้ำพัดเข้าไปในเขตประเทศพม่าขณะที่สถานการณ์น้ำท่วมในภาคเหนือหลายจังหวัดยังคงต้องเฝ้าระวังปริมาณน้ำที่จะไหลมาสมทบจากจังหวัดสุโขทัยค่ะ ชาวปากคลองตำบลเกยชัยอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์เร่งเก็บทรัพย์สินหนีระดับน้ำในแม่น้ำยมและแม่น้ำน่านที่ล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมพื้นที่บางจุดสูงกว่าหนึ่งเมตรและมีแนวโน้มสูงขึ้นต่อเนื่องหลังน้ำจากจังหวัดสุโขทัยไหลมาสมทบ เช่นเดียวกับจังหวัดพิจิตรนะคะที่เป็นจุดรับน้ำทำให้หลายพื้นที่ยังคงถูกน้ำท่วมโดยเฉพาะที่อำเภอสามงามบางจุดน้ำสูงเกือบสองเมตรนะคะและเริ่มมีการขาดแคลนน้ำดื่มและห้องสุขาชาวบ้านเตรียมสร้างเพิงพักชั่วคราวบนถนนเพื่อเฝ้าทรัพย์สินที่ย้ายหนีน้ำขึ้นมา ส่วนปริมาณน้ำที่มีมากในจังหวัดสุโขทัยนะคะประกอบกับระดับน้ำที่ท่วมในอำเภอบางระกำที่เพิ่มเฉลี่ยวันละสิบเซนติเมตรทำให้จังหวัดพิษณุโลกต้องประกาศเตือนประชาชนเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำต่อไปอีกระยะค่ะ ส่วนทหารจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่เข้าไปเร่งเปิดพื้นที่บริเวณสะพานบ้านแม่ตื่นตำบลแม่ตื่นอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากหลังถูกน้ำป่าซัดจนขาดทำให้ชาวบ้านแปดหมู่บ้านไม่สามารถเดินทางเข้าไปในตัวเมืองได้เจ้าหน้าที่เตรียมสร้างสะพานชั่วคราวก่อนจะซ่อมแซมสะพานถาวรอีกครั้งค่ะ ส่วนที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะเจ้าหน้าที่ยังคงเร่งเปิดเส้นทางที่ถูกดินถล่มในอำเภอแม่เสลียงอำเภอสบเมยโดยคาดว่าวันนี้ถนนที่จะเดินทางเข้าไปถึงที่หมู่บ้านแม่ปู่ทาตำบลแม่สามแลบอำเภอสบเมยที่เกิดดินถล่มทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงเจ็ดคนและสูญหายอีกหนึ่งคนได้ส่วนการค้นหาผู้ที่สูญหายนะคะเจ้าหน้าที่ยุติลงแล้วหลังจากที่ค้นหามาหลายวันประกอบกับญาติเชื่อว่าน่าจะเสียชีวิตและถูกน้ำพัดไปในเขตประเทศพม่าแล้วส่วนระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่สูงเกินระดับวิกฤตได้ล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่เทศบาลเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองมุกดาหารนะคะต้องจัดเรือท้องแบนและกระสอบทรายช่วยเหลือชาวบ้านพร้อมประกาศให้ประชาชนริมแม่น้ำโขงเร่งอพยพย้ายสิ่งของออกจากพื้นที่ค่ะ เช่นเดียวกับระดับน้ำในแม่น้ำโขงอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมที่ยังคงสูงขึ้นส่งผลให้โรงเรียนหลายแห่งนะคะที่ถูกน้ำจากลำน้ำสาขาเข้าท่วมมาแล้วกว่าห้าวันยังต้องปิดการเรียนการสอนต่อไปอีกขณะเดียวกันยังได้เข้าท่วมเชื่อมถนนถนนเชื่อมนะคะระหว่างบ้านดงยางและบ้านตาลนะคะตำบลโนนตาลสูงกว่าหนึ่งเมตรรถเล็กไม่สามารถที่จะสัญจรผ่านไปมาได้เจ้าหน้าที่ต้องนำเรือมาให้บริการชาวบ้านด้วยค่ะ
ขณะที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครยืนยันว่าสามารถรับมือกับปริมาณน้ำเหนือที่จะไหลเข้าสู่พื้นที่กรุงเทพมหานครในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้ได้ค่ะพร้อมเป็นห่วงพื้นที่เสี่ยง ยี่สิบเจ็ด ชุมชนที่อาจได้รับผลกระทบโดยกทมตอนนี้เร่งเสริมกระสอบทรายจำนวน สาม ล้านกระสอบเป็นแนวคันกั้นน้ำเพื่อรองรับกับปริมาณน้ำ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครตรวจความพร้อมเพื่อรับมือปริมาณน้ำฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องจากผลกระทบของพายุดิเปรสชันนกเต็นย่านบางซื่อโดยเจ้าหน้าที่ได้เร่งนำกระสอบทรายมาวางเป็นแนวคันกั้นน้ำป้องกันน้ำทะเลหนุนและน้ำเหนือไหลบ่าริมแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาคลองบางโพถนนประชาราษฎร์สายสองมีการเปลี่ยนแปลงการใช้พื้นที่และยังไม่มีแนวป้องกันน้ำท่วมอย่างถาวรปัจจุบันใช้ถนนเดิมวางเรียงกระสอบทรายเป็นแนวป้องกันน้ำท่วมชั่วคราวซึ่งในช่วงน้ำหลากและน้ำทะเลหนุนสูงน้ำจะหล่นเข้าน้ำจะล้นเข้าท่วมพื้นที่ด้านในทำให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณดังกล่าวและพื้นที่ต่อเนื่องได้รับความเดือดร้อน ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครยังเป็นห่วงประชาชนที่อาศัยอยู่นอกแนวคันกั้นน้ำที่อาจได้รับผลกระทบในครั้งนี้โดยได้กำชับให้เจ้าหน้าที่เร่งนำกระสอบทรายเสริมแนวคันกั้นน้ำโดยให้มีความสูงอยู่ที่ประมาณ สองเมตรห้าสิบเซนติเมตรถึง สาม เมตร นายสัญญาชีนิมิตผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำเปิดเผยว่าปริมาณน้ำเหนือที่ไหลผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาวันนี้อยู่ระดับที่ สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือ หนึ่งเมตรหกสิบหกเซนติเมตรขณะที่กทมรองรับน้ำได้ที่ สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรซึ่งยังถือว่าไม่วิกฤตและอยู่ในปริมาณที่รับได้แต่กทมก็ไม่ประมาทค่ะมีการติดตามข่าวสารและประเมินสถานการณ์อย่างต่อเนื่องโดยเบื้องต้นเตรียมกระสอบทรายจำนวน สาม ล้านกระสอบเพื่อสร้างแนวคันกั้นน้ำใน ยี่สิบเจ็ด ชุมชนพื้นที่เสี่ยงที่ยังไม่มีแนวคันกั้นน้ำซึ่งขณะนี้ดำเนินการไปได้แล้ว สองแสน กระสอบ นอกจากนี้กรุงเทพมหานครยังเตรียมก่อสร้างแนวคันกั้นน้ำเพิ่มเติมอีก เจ็ด กิโลเมตรในพื้นที่สรรพวุธ บางนา บางโพ ยานนาวา คลองเตย พระโขนง และพระนคร จากโครงการก่อสร้างเดิมที่มีความยาว เจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งขณะนี้สร้างเสร็จแล้ว เจ็ดสิบห้าจุดแปด กิโลเมตร ยังเหลืออีก หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร ซึ่งคาดว่าโครงการทั้งหมดจะแล้วเสร็จภายในปีหน้า
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะประเมินผลกระทบจากอุทกภัยโดยพบว่าพื้นที่การเกษตรเสียหายไม่น้อยกว่า หนึ่งล้านสามแสนไร่ค่ะขณะที่น้ำเหนือถูกระบายในหลายจุดนะคะจนมีปริมาณไหลสู่เขื่อนเจ้าพระยาต่ำกว่าที่คาดการเอาไว้ นายธีระวงศ์สมุทรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำในขณะนี้โดยบอกว่าน้ำเหนือที่ไหลมาจากจังหวัดนครสวรรค์มีปริมาณน้อยกว่าที่คาดการไว้หรือมีปริมาณสูงที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจากที่คาดการไว้ว่าจะสูงถึง สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่งผลให้น้ำที่ไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาอยู่ไม่เกิน หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งพื้นที่ตอนท้ายเขื่อนจะได้รับผลกระทบไม่มากนอกจากพื้นที่ลุ่มต่ำบางจุด ขณะเดียวกันยังระบายน้ำด้วยการกระจายน้ำจากจังหวัดนครสวรรค์ไปยังระบบชลประทานที่อยู่ทางฝั่งตะวันตกและตะวันออกซึ่งจะทำให้มีน้ำเข้าสู่ระบบชลประทานเพิ่มขึ้นจาก สามร้อย เป็น สี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นายธีระมั่นใจว่าปริมาณน้ำที่ลดลงจะไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่กรุงเทพมหานครเนื่องจากปริมาณน้ำที่ลดลงทุกร้อยลูกบาศก์เมตรจะทำให้ระดับน้ำต่ำลง ยี่สิบห้า เซนติเมตรซึ่งสถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคเหนือทั้งสุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกและแพร่คงจะต้องใช้ระยะเวลาในการคลี่คลายไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนโดยจากการสำรวจพื้นที่ความเสียหายพบว่าพื้นที่เพาะปลูกเสียหายกว่า หนึ่งล้านสามแสนไร่เป็นนาข้าวถึงหนึ่งล้านไร่ที่เหลือเป็นพื้นที่ของพืชไร่และพืชสวนโดยคาดว่าจะทำให้ปริมาณข้าวนาปีในฤดูกาลนี้ลดลงหรือคิดเป็นความเสียหายเฉลี่ย สี่ร้อย กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ